ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา เหตุเกิดจากบายศรี
ใช่
เรื่องราวเป็นยังไงนะครับเรื่องนี้
คือเรื่องเนี้ย มันน่าจะเกิดขึ้นนานแล้วแหละพี่เปแล้วคือมันเพิ่งจะมาคอมมาแบบมา
ครับ
complete มาแบบบริบูรณ์ตอนเมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้ว
อื ม ครับ
คือก็อย่างที่ทราบอะค่ะคือประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วหนูเริ่มเปิดแบบให้คนเข้ามาดูดวงใช่ไหม
อืม
เสร็จแล้วก็แบบมีพี่ท่านหนึ่งเขาทักเข้ามาแบบขอจองคิวก็แบบอ่ะเออคุยกัน นู่นนี่นั่นแต่ว่าสักพักหนึ่งเขาเริ่มให้ลูกสาวเขามาคุยแล้วก็แบบว่าเออแบบ
อืม
เล่า story ว่าแบบบ้านเขาโดนแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
เออเขาอยากรู้ว่ามันยังมีไหมอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เปิดไพ่ขึ้นมาแล้วเออมันยังมี
อืม
เสร็จแล้ว ตัวคุณแม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าปัญหาอยู่ที่ลูกสาวเขา
ครับ
เพราะว่าลูกสาวเขาเนี่ย เริ่มต้นก่อนดีกว่าพี่เป้คือย้อนกลับไปประมาณ4-5
อืมอืม
ปีก่อนในสมัยที่คุณตาของ ครอบครัวเนี้ยยังมีชีวิตอยู่ค่ะคุณตาท่านเนี้ยทำอาชีพเป็นเหมือนหมอยาเป็นหมอแบบพื้นบ้านอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมครับ
ก็จะมีวิชาความรู้เรื่อง พืชพันธุ์เรื่องสมุนไพรเรื่องคาถาอาคมใดๆก็แล้วแต่
ครับ
เสร็จแล้วก็ ด้วยความที่ แกเป็นคนที่เรียกว่า พระพุทธศาสนาแบบจ๋าๆเลยอะไรเงี้ยแบบสายขาว100%
อืม ครับ
ก็จะเป็นคนปฏิบัติถือศีลอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะสอนลูกหลานในบ้านให้แบบว่าคิดดีทำดีพูดดีตลอด แต่ว่าจนมากระทั่ง ในช่วง ที่มันเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงก็คือตอนนั้นเนี่ยคุณตาท่านเหมือนกับว่าไปหล่อพระปางนาคปกขึ้นมา
อืม
แล้วพอหล่อเสร็จเนี่ยก็จะมีการอัญเชิญเข้าบ้าน แต่ปรากฏว่าในวันที่อัญเชิญเนี่ยคุณตาเขาก็ ด้วยความเรียบง่ายของเขาอะค่ะเขาก็แค่ซื้อดอกบัวมาตั้งใจว่าจะมาถวายพระ
ครับ
แต่พอในจังหวะที่แกจะเอาดอกบัวมาถวายเนี่ยจู่ๆก็มีเหมือนกับว่าเป็น ร่างทรงท่านหนึ่งก็แล้วกัน
อืม
ร่างทรงท่านเนี้ยอยู่ๆก็เดินเข้ามาด้วยชุดขาวเลยนะคะ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่า เอ้ยทำอย่างเงี้ยไม่ถูก
เออ
เนี่ย จะไหว้ขนาดเนี้ยต้องใช้บายศรีเลยนะบายศรีพญานาคนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เขาว่าทำเป็นให้เขาทำได้นะแบบราคาไม่แรงอะไรเงี้ย
เออ
เออจะได้แบบทำให้มันถูกต้อง
ๆครับ
ก็คือพยายามแบบ เขาเรียกว่า แจ้งวิธีการที่แบบว่า
อืมๆ
ควรจะทำในความรู้สึกของเขาให้กับครอบครัวของ
ครับ
พี่ที่มาดูดวงอะค่ะ
อืม
แต่ตัวคุณตาท่านบอกว่าท่านน่ะเป็นคนสมถะเป็นคนเรียบง่าย
ครับ
ท่านต้องการแค่ ดอกบัว
อืม
แค่นั้นพอ
อืม
ก็เลยแบบเหมือนมีความขุ่นเคืองใจกันมีความไม่พอใจกันอะ
ครับ
ทางฝั่งนู้นก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับใส่อารมณ์มีปากเสียงนิดหน่อยแล้วก็เหมือนพูดทำนองว่าแบบ
อื้อฮือ
เออมันไม่จบแค่นี้แน่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้ เออ
หนูก็เลยแบบอุ้ยคุณแม่ มันแค่เรื่อง บายศรีเองนะอ่ะ
เออ
คุณแม่เขาบอกว่าใช่มันจริงๆมันคือแค่เรื่องบายศรี แต่เขาก็เลยเล่าต่อว่าหลังจากที่ ร่างทรงคนเนี้ยจากไปอะ มันก็เริ่มเกิดเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นในครอบครัวก็คือ
อืม
คุณตาที่เป็นคนที่แข็งแรงอยู่แล้วค่ะเขาจะเริ่มไม่ค่อยสบายเริ่มเจ็บออดออดแอดแอด
ครับ อา
แล้วตัวลูกสาวเขาเนี่ยก็เหมือนกับ เป็นเด็กที่เห็นผีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
อืม
เขาน้องจะเห็นเหมือนกับว่าเป็นดวงวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะมา
ครับ
ขี่หลังคุณตาอยู่ไม่ว่าคุณตาจะเดินไปไหนก็จะมีอีผีตัวเนี้ยคอยอยู่ที่หลัง
อุ๊ย เออ
ห้อยไปห้อยมาอยู่ตลอด
เฮ้ย
เสร็จแล้วน้องเขาก็ไปพูดกับคุณตาบอกว่าเนี่ยหนูเห็นแบบเนี้ย
อืม
มันอยู่ตรงเนี้ยทำไงดีตา
ครับ
แต่คุณตาเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อืม
ปล่อยไป เขาอยากทำอะไรก็เรื่องของเขาแล้วเราก็ สวดมนต์คิดดีทำดี
ครับ
ต่อไป
ครับ
น้องก็ยังเห็น ดวงจิตดวงวิญญาณดวงเนี้ยอยู่เรื่อยๆ
อืม
ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วตัวคุณตาก็ ค่อยๆทรุดลงไปเรื่อยๆค่ะจนถึงขั้นแบบล้มหนอนมอนเสือละ
อ๋อ
ก็คือแบบ ลุกไม่ขึ้นละ
ครับ
คราวเนี้ยทั้งตัวคุณแม่เองแล้วก็ตัว น้องอ่ะก็แบบเสียใจมากแบบอุ๊ยตาไม่เคยแบบแย่ขนาดนี้มาก่อนจนกระทั่งแบบ ถึง วันที่เจอร่างทรงคนนั้นอ่ะคุณตาก็แบบค่อยๆล้มเจ็บทีละนิดทีละนิด
ทรุดหนักอืม ครับ
หลังจากที่คุณตา ลุกไม่ขึ้นแล้วอะค่ะคุณตาเขาก็ทำได้แค่แบบ คอยพูดกับ หลานสาวเขาว่าแบบว่า ไม่ต้องไปตามหานะว่า คนคนนั้นน่ะอยู่ไหน
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปเครียดแค้นไม่ต้องไป ทำอะไรเขา
เออ
ตอนนั้นน่ะน้องบอกว่าน้องเขายอมรับเลยว่าเขาโกรธมาก
ครับ
เขาไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมาทำร้ายครอบครัวเขาขนาดนี้
โอ้เรื่องแค่นี้เองอะ
แต่แค่อีเรื่องบายศรี
เออใช่
แค่นั้นเองเล็กๆน้อยๆ
เออ ครับ
เราไม่ทำมันก็สิทธิ์ของเรา แต่ทำไมถึงมาทำกับครอบครัวเราขนาดนี้แล้วน้องเขาก็บอกว่าน้องเคยคิดที่จะ
อืม
มุ่งหน้าเข้าไปหาเส้นทางไสยศาสตร์พี่เป้
อื้อฮือ
ตั้งใจว่าฉันจะเรียนของดำปิดปีเพื่อที่จะเอาแบบส่งของ
เอาคืนน่ะ
คืนไปให้ใช่
โอ้ๆๆ
น้องเคยบอกว่าน้องเคยคิดจะทำอย่างนั้นแต่ว่าคุณตาพูดดักคอก่อนว่าห้ามไปยุ่งกับของพวกนั้นเด็ดขาด
ครับ อืม
ถือว่าคุณตาขอ เสร็จแล้ว ไม่นานเนี่ยคุณตาก็เสียชีวิตลง
อ๋อ
หลังจาก พิธีงานทรงงานศพเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
แทนที่เรื่องมันจะจบพี่เป้ เรื่องมันดันไม่จบ
อา
เพราะว่า กลายเป็นว่าตอนเนี้ยพอคุณตาเสีย ในบ้านของคุณแม่เนี่ยก็เลยกลายเป็น เหมือนเขาหาจุดโฟกัสใหม่หาคนมาลง หาคนมาเล่นงานใหม่ ทีเนี้ยกลายเป็นเล่น
ครับ
คนในครอบครัว
อื้อฮือ
ให้ ชีวิต เรียกว่าตกระกำลำบาก
ครับ
หยิบจับอะไรก็มีปัญหาไปหมด แล้วในบ้านเนี่ยก็จะมักเหมือนกับมีเสียงกุ๊กกุ๊กกักกักมีดวงวิญญาณผ่านเข้าผ่านออกคืออยู่กันแบบไม่เป็นสุข
อืม
แล้วตัวลูกสาวของคุณแม่เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าด้วยความที่เขาเป็นคนเห็นผีเป็นเดิมทุนอยู่แล้วพี่เป้
ครับ
ทีเนี้ยเขาเห็นหนักเลย คือไม่ว่าเขาจะ ทำอะไรไปไหนก็คือจะเห็นตลอดแม้กระทั่งขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเนี่ย ก็ยังเห็นว่ามีเหมือนกับว่า น้องใช้คำว่าเป็นคนน่าจะเป็นคนวิ่งไล่กวด รถมาคือน้องเห็นผ่านกระจกอะค่ะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นแบบเป็นทะมึนทะมึนคือน้องก็ไม่ชัวร์ว่าใช่คนหรือไม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้100%
ครับ
คือเขาเห็นเป็นเงาเงา เขาก็เลยตีตกไปก่อนว่าน่าจะเป็นคน เห็นเป็นร่างคนวิ่งไล่ตามรถอยู่แต่ตามเท่าไหร่ก็ตามไม่ถึง
อืม
เขาก็ยังมีคำถามอยู่ในใจว่าเออทำไมเขาถึงโดนขนาดนี้แต่ว่าเรื่องราวมันก็ค่อยๆแย่ เพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดหลังจากที่น้องแค่เห็นพี่เป้งตอนนี้กลายเป็นว่าน้องเริ่มมีความรู้สึกว่าถูกครอบงำจากสิ่งที่
ครับ อื้อฮือ
มันไม่มีตัวตน
ครับ
เพราะว่าทุกครั้งที่น้องหลับน้องจะเหมือนกับว่าหลับลึกมากปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
อืม
แล้วจะมีอาการเหมือนคนนอนละเมอ ดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมาไม่เป็นแล้วก็พูดไม่เป็นภาษา แล้วก็ถ้าสมมุติว่าวันไหนที่คุณแม่เขาพยายามปลุกจนตื่นเนี่ย พอน้องตื่นขึ้นมา ก็จะมีลักษณะที่เรียกว่าลืมตามาแล้วเหลือแต่ตาขาวพี่เป้
โอ้โฮเออ
ไม่มีตาดำ
ครับ
คุณแม่เขาก็เลยทำได้วิธีเดียวเลยก็คือ พยายามไปหาน้ำมนต์นะคะมาลูบตัว
อืม
แล้วพอลูบตัวเนี่ยน้องจะมีอาการเหมือนคนร้องไห้
ครับ อืม
ร้องไห้แล้วก็ดิ้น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 แล้วก็ร้องไห้ พอน้องหยุดร้องไห้คุณแม่ก็จะพยายามเอาน้ำมนต์เนี่ยมาหยอดที่ปาก
โอ้
แต่ปกติคนหลับอะพี่เป้ น้ำหยดลงปากมันก็น่าจะเข้าเนาะ
สำลัก ครับอืมๆ
แต่น้องอะพอน้ำหยดลงปากโดยเฉพาะน้ำมนต์น้องจะเม้มปาก
เหมือนกับไม่ให้มันเข้าไปเออๆ
ไม่รับ ใช่ใช่ไม่ยอมรับอะไรทั้งนั้น
เออๆๆ
คุณแม่เขาก็แบบ จนใจอะค่ะเขาก็เลยเหมือนกับมาปรึกษาเราก็เลยดูกันว่าโอเค อันดับแรกเลยคือมีการถูกฝังของจริงๆพื้นที่ตรงนี้มีปัญหา
อืม ครับ
อยู่ยังไงก็ยากแล้วแหละ
อืมๆ
อันดับแรกเลยคือหนึ่งเราไกลกันคุณแม่ต้องดำเนินการด้วยตัวเอง
ครับ
ไปปรับพื้นที่ตรงนั้นซะแล้วก็ในบ้านจัดให้เรียบร้อยเพราะว่าถ้าบ้านรกหรือ แสงเข้าไม่ถึงใดๆก็แล้วแต่ฮวงจุ้ยมันไม่ดีอยู่แล้วไปจัดการตรงนั้นซะ
อืม ครับ
ส่วนตัวน้องเนี่ยหลังจากที่หนูได้ฟังเรื่องราวแล้วหนูรู้สึกว่าเด็กคนเนี้ย สตอรี่ค่อนข้างเหมือนหนู
อืม
ภูมิเดิมเอยเรื่องครอบครัวหรือแม้กระทั่งอะไรใดๆเอยค่อนข้างเหมือนกันแต่ด้วยอายุของน้องภายใน
ครับ
อายุเท่านี้
อืม
ยังเป็นอายุที่คำว่า อารมณ์มันจะมาเป็นอันดับหนึ่ง
อืมใช่
ดังนั้นน้องจะไม่เข้าใจของคำว่าเหตุและผลแล้วก็การสกัดกั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีทางเข้าใจแน่นอนเพราะในวัยนั้นหนูก็เป็น
ครับ ครับ
หนูก็เลยอธิบายให้เขาฟังอะค่ะว่าโอเค1 2 3เราจะต้องทำยังไง
อืม
แล้วตัวคุณแม่ก็ให้ไปทำ เรื่องการพลิกหน้าดินซะการไล่ของไม่ดีซะ
อืม
แล้วก็ให้ทำเหมือนเป็นพิธีทำน้ำมนต์ล้างหน้าดินนะคะ
ครับ
แล้วก็ให้ไป ปะพรมในบ้านปะพรมพื้นที่คือเคลียร์หน้าดินทุกอย่างในบ้านให้ใสสะอาด
ครับ
แล้วก็ขอพระแม่ธรณีซะว่าโอเคอันเนี้ยอะไรก็ตามที่มันไม่ดีที่มันอยู่ในบ้านเราขอให้ท่านเคลียร์ทางให้ปัดออกปัดออกให้หมดแต่อะไรก็ตามที่มันดีอยู่แล้วขอให้มันคงอยู่กับเรา
อืม ครับ
หลังจากที่คุณแม่เขาไป ทำพิธีแล้วค่ะหนูก็บอกคุณแม่ว่าเดี๋ยวอีกสักประมาณสัปดาห์หน้าหนูจะ ส่งน้ำมนต์ไปให้ซึ่งน้ำมนต์ที่หนูกวนเนี่ยหนูจะกวนเป็นรอบๆพี่เป้มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปทำอะไร
อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาไปรักษายาหนูก็จะกวนอีกแบบหนึ่งจะใช้ มวลสารอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าสมมุติว่าเอาไปไล่เอาไปล้างเอาไปชำระก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
หนูก็บอกว่าคุณแม่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหนูส่งให้ขอเวลาหนูทำหน่อยเพราะว่าตอนนั้นอะคือหนูมีงานแบบเยอะมากไงก็คือแบบมันไม่ว่างจริงๆที่จะทำให้แล้วส่งเลยในวันถัดมาพี่เป้
ครับ
ก็ทิ้งระยะไปประมาณ2-3 วันแล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำอะไรเสร็จแล้วก็ไปจัดการน้ำมนต์ แล้วก็ส่งชายผ้าเหลืองของพระอาจารย์ไปให้ หนูน่าจะส่งไปประมาณ 2-3 อย่างหนูก็จำไม่ได้ว่าส่งอะไรไปให้บ้าง
อืม
มันนานมากแหละ
ครับ
แต่ที่แน่ๆเลยคือมีชายผ้าเหลืองแล้วก็บอกคุณแม่ว่า ถ้าในเมื่อสร้อยพระหรือตะกรุดหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ที่น้องเคยสวมใส่กี่เส้นต่อกี่เส้นเนี่ย ที่มันขาดหมดเนี่ยงั้นเอาชายผ้าเหลืองไป
อืม
เพราะว่าคุณแม่เคยบอกหนูมาแล้วว่าน้องใส่ทั้งพระใส่ทั้งเครื่องรางของขลังแต่ทุกครั้งที่ใส่เนี่ยคือถ้าไม่สร้อยขาดก็กำไลข้อมือขาดกระจาย
ครับ
มันขาดเองเหมือนแบบห้อยๆอยู่แล้วมันขาดอะพี่เป้
อืม
หนูก็เลยบอกว่างั้นลองใช้ผ้าเหลืองดู
ครับ
แล้วถ้ากลัวขาด ไม่ต้องกลัวค่ะมันไม่ขาดแน่นอน
อืม
แต่ถ้ากลัวหลุดหนูแนะนำ ตาช้าง
<chuckles> อืม
หยอดซะ
ครับ
ผูกเงื่อนตายแล้วหยอดเลย
เออ
ยังไงก็อยู่ แกก็โอเคพอได้ของปุ๊บ แกก็เอาไปผูกให้ลูกเลย
อืม
แล้วก็ เอาน้ำมนต์ที่หนูกวนให้เนี่ย ไป ผสมน้ำให้ลูกอาบแล้วก็เอาไปผสมในขวดน้ำสะอาดอะค่ะในตู้เย็นให้ลูกดื่มซึ่งหนูอะได้บอกคุณแม่ไว้แล้วว่าไอ้ขวดน้ำมนต์ที่หนูทำมาให้อะเป็นน้ำสะอาดนะ
ครับ อืม ครับ
คือไม่ได้ผ่านการแบบว่า ลงเทียนลงอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ
อืม
เพราะฉะนั้นดื่มได้ แล้วก็เอาไปผสมกับน้ำแบบน้ำในขวดในตู้เย็นนะพี่เป้คือเททีละหน่อยทีละหน่อยทีละขวดทีละขวดนี้แล้วก็อธิษฐานเอาขอแบบสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ครับ อืม
แล้วก็หรือจะอธิษฐานให้เป็นยาก็ได้อธิษฐานให้ไล่สิ่งไม่ดีก็ได้เหมือนกัน
ครับ
แล้วแต่คุณแม่จะอธิษฐาน แล้วก็ ตัวน้องเองหลังจากนี้ให้เริ่มปฏิบัติให้เริ่มควบคุมสติตัวเองเพราะว่ารู้ตัวใช่ไหมว่า ตอนนี้ control ตัวเองยากน้องบอกรู้หนูรู้ว่าตอนนี้หนู
อืม
control ตัวเองยาก ทุกอย่างเป็นอารมณ์หมดเลย
ครับ
หนูก็เลยบอกว่าให้กลับไป control ตัวเองใหม่ซะแล้วเดี๋ยวอะไรอะไรมันจะดีขึ้น
อืม
คุณแม่ก็ทำตาม แล้วก็หายไปสัก ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ้อ
ก็ได้มีการคุยกันอีกรอบหนึ่งค่ะพี่เป้
ครับ
ปรากฏว่า รอบเนี้ยหนูทักไปบอกว่าคุณแม่น้องเป็นยังไงบ้าง
อืม
คุณแม่เขาก็ถ่ายรูปมาให้ดูว่าอ่ะเนี่ยน้องใส่ชายผ้าเหลืองอยู่นะอะไรเงี้ยไม่ได้ถอดนะอะไรเงี้ย
เออ
ก็คือมัดแน่นเลย
ๆครับ
แล้วก็คุณแม่พูดมาประโยคนึงพี่เป้
ว่า
คุณแม่บอกว่า ลูกติ๊ก
เออ
น้องหายแล้วนะลูก
เออ
น้องไม่ได้เป็นอีกแล้วนะอาการแบบนั้นอะไรเงี้ย
ครับ
คือไออาการแบบนอนละเมอดอนดิ้นเหมือนแบบกำลังสู้กับอะไรสักอย่างคุกคักคุกคักคุกคักแล้วก็ตาเหลือกตาขาวอย่างเงี้ยไม่มีละ
อืมๆ อา
เขาเป็นล่าสุดคือเดือนเมษาที่ผ่านมาแต่ตอนนี้หายแล้ว
ๆครับ อืม
แล้วก็เหมือนกับเริ่มกลับเข้ามาในเส้นทางที่มันเหมาะที่มันควร
ครับ
ซึ่งหนูก็บอกว่าคุณแม่ น้องเหมือนหนู มาก หนูจะบอกคุณแม่ได้แค่ว่าเดี๋ยวพอน้องโตไปน้องจะมีเส้นทางของน้องเอง
อืม
คุณแม่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า น้องเกิดมาเพื่อ โปรดคนเมตตาคน
อืม
ไม่ว่าเส้นทางที่น้องจะต้องไปเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางไหนเนี่ยขอให้รับรู้ไว้เลยว่ามันเป็นเส้นทางที่เขาเลือกให้น้องมาแล้ว
ครับ
ซึ่งน้องจะไม่เหมือนคนอื่นๆ คุณแม่ก็เลยบอกโอเค
อืม
แล้ว หลังจากนั้นก็หายไปอีกสักพักหนึ่งแล้วคุณแม่เขาก็ทักกลับมาบอกว่าตอนนี้น้องดีขึ้นมาก
อืม
แล้วตอนเนี้ยจากบ้านที่มันเคยแบบรู้สึกว่ามันอึดอัดรู้สึกว่ามันแบบอยู่แล้วแบบ ไม่ happy รู้สึกอยู่แล้วมันแบบเหมือนโดนกดอยู่แล้วมันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าไงดีพี่เป้ คืออยู่แล้วมัน
ไม่สบายใจเออๆ
ติดขัดตลอดดี ใช่ใช่ประมาณนั้นอะอยู่แล้วไม่สบายใจอยู่แล้วมันติดขัด
ครับ อืม
กลายเป็นว่าทุกอย่างมันค่อยๆดีขึ้น
ครับ
แล้วตัวน้องเนี่ยก็ เหมือนกับมีความเย็นมากขึ้น
อืม
แล้วจากที่เป็นเด็กเคยเห็นผีเห็นแต่อะไรแบบน่ากลัวน่ากลัวตอนเนี้ยน้องเริ่ม ได้ยิน ได้สัมผัสได้รับรู้กับสิ่งที่มัน เป็นแสงสีขาว
อืม
น้องบอกว่าน้องได้ยินเสียงของ คนแก่
ครับ
บอกว่า ประมาณว่า ให้เขาแบบอยู่ดูแลได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย
อืมๆ
เหมือนกับให้เขาสอนได้ไหมน้องบอกว่าน่าจะเป็นปู่ฤาษีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่าเวลาน้องเห็นรูปปู่ฤาษีน้องจะรู้สึกเย็น เหมือนแบบเหมือนมีน้ำเย็นมาลูบใจ
อืม
แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขาจะได้กลิ่นมากลิ่นอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาค่ะ
ครับ
เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเขา แต่หนูก็จะเบรกไว้แค่ว่า อะไรใดๆก็ตาม อยู่ด้วยกันได้แต่ห้ามประทับทรงเด็ดขาด
อืม
เพราะว่าสังขารหนูมันจะรับไม่ไหว
ครับ
แล้วสิ่งที่หนูเป็นที่หนูป่วยอยู่ทุกวันนี้
อืม
นั่นก็เพราะว่าน้ำหนัก ไปลดซะและสุขภาพจะดีขึ้น
อ้าว อา
ซึ่งคุณแม่บอกเลยว่าที่หนูพูดมาตรงกับที่คุณหมอพูดเป๊ะ
ครับ อืม
ทั้งที่หนูไม่ได้รู้มาก่อนว่า น้องป่วยหรืออะไรแบบ ขั้นไหนอะค่ะ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ เรียกว่าแปลกสำหรับเป็น case study ของหนูที่มันค่อนข้างแปลกเพราะว่า
อืม อืมๆ ครับ
เราไม่เคยแบบ เจอ เวอร์ชั่นแบบ ทำของใส่คนทางบ้านมาก่อนพี่เป้
อืมๆครับ เออ
แต่หลังจากที่น้องดีขึ้นอ่ะหนูก็ไม่ได้ติดต่ออะไร แกไปอีกแต่ก็มีการแบบว่าขออนุญาตแกว่า
ครับ
เออจะเอาเรื่องเนี้ยมาเล่าสู่กันฟังให้เป็นวิทยาทาน
อืม อืม ครับ
ว่าแบบเออคนเรามันทำกันได้จริงๆนะกับอีกแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละ
อา ครับ
ก็เลยได้เอาเรื่องเนี้ยมาเล่าให้พี่เป้ฟังค่ะ
อืมครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ใช่
เออต้องบอกก่อนว่าน้ำเหมือนกับเขาเรียกว่าน้ำผึ้งเพียงแค่หยดเดียวจริงๆนะเออ
อืมเรื่องโคตรเล็กเลย
คือฟังทั้งหมดอะคือเรื่องไม่มีอะไรเลยนะกับการแค่พูดให้คนคนหนึ่งเชื่อ แต่คนเราสามารถที่จะ ไม่เชื่อก็ได้นะเออเขามีความเชื่อของเขาไม่จำเป็นต้องทำบายศรีซึ่งไม่ต้องหมด
ใช่
ไม่ต้องเสียเงินอะไรแบบนั้น เพียงแค่ดอกบัว
อืมใช่
ดอกเดียวก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับกลายเหมือน
ใช่ใช่
พี่ว่าคิดว่า อาจจะมีคนอยู่ตรงนั้นแล้วไปหักหน้าเขาหรือเปล่า
อืมอืมอ่ะมี
เออรวมทั้งตัวเอง มีเขาเรียกว่ามีสิ่งแบบเนี้ย คือเป็นสายดำด้วยอะ มีของที่จะ
อืม
ทำใครก็ได้อะเกิด ให้นึกถึง คนคนหนึ่งที่ มีอาวุธพกติดตัวอยู่ในตัวแล้วมีใครมาหาเรื่องมีใครที่ตัวเองที่รู้สึกว่าไม่พอใจไม่ชอบมันก็จะทำให้ตัวเองใจร้อนแล้วก็ กล้าที่จะ ทำอะไรมากกว่า ที่ไม่มีอะไรถูกประมาณนั้นน่ะ
อืมใช่
ผู้หญิง
ใช่พี่เป้ใช่
คนคนนี้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่การกระทำแบบนี้มันแต่ที่ฟังมานะมันต้องอาฆาตแค้นคนในบ้านทั้งหมดแต่ เรื่องนี้เพียงแค่บายศรีอย่างเดียวเหรอเฮ้ย
ใบสีแค่ใบสีอันเดียว
แล้วถ้ากลับ แล้วลองย้อนกลับกันไปนะถ้าคุณตาเขาไม่ได้สั่งห้ามคุณตาเขาไม่ได้เบรกหลานลูกหลานเอาไว้ แล้วลูกหลานเกิดความ โมโหอยากที่จะเอาคืน ไปทำไปเรียนสายดำ หรือไปหาคนที่มีวิชาเอาคืนน่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหหนังเรื่องนี้ไม่จบแบบนี้แน่นอนเชื่อได้เลย
ใช่ใช่พี่เป้เพราะฉะนั้นหนูถึงได้ต้องเบรกน้องไปก่อนว่าห้ามห้ามห้ามเลยห้ามไปแตะของพวกนี้เด็ดขาด
เออ อืม ใช่แล้วก็
โอเคแหละหนูแตะหนูไปได้เร็วแน่นอนเชื่อพี่แต่ว่ามันไม่ควร
อืม บางคนไม่รู้ไงว่า ทำไปแล้วอ่ะ มันจะมีผล ย้อนกลับมาตอบกลับอย่างไรขอให้ได้แค่เอาชนะมันขอให้ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำพอใจแต่ไม่นึกถึงผลที่มันตามมาแค่นั้นเอง
ถูกค่ะถูก
แล้วอยากจะบอกนะฮะมันไม่ได้จบเพียงแค่ตัวคุณคนเดียว มันยังพัวพันเป็นกงกรรมกงเกวียนไปยันลูกหลานของคุณอีกนะ
ใช่
<laughs> เออ
ถูกถูกพี่เป้
นะดีแล้วที่คุณตาเขาเบรกเอาไว้นะครับพี่เชื่อว่าสักวันหนึ่งนะครับถ้าเราทำดีคิดดีแล้วก็มันต้องได้ดีแล้วคนที่ คิดร้ายต่อเราสักวันหนึ่งมันต้องพ่ายแพ้ไป จะช้าจะเร็วก็ต้องมีแน่นอน นะ
ใช่ค่ะ
โอเคถือว่าขอบคุณเรื่องนี้ที่เอาประสบการณ์จาก ต้องใช้คำว่าลูกเพจเหรอหรือ
ลูกดวงใช่
ลูกดวงนะมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับถือว่าเป็นคติเตือนสอนใจเป็นอุทาหรณ์นะอ้าว
ค่ะ
แล้วก็ก่อนที่จะวางสายไปติ๊กตอนนี้ทำอะไรอยู่ฝาก ไว้สักนิดนึง
อืมตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> เอออืม อ้าว
ก็ทำเพจแหละก็ยัง
ครับ
ทำเพจเหมือนเดิมค่ะแล้วก็มีดูดวงเพิ่ม
ครับ ใครสนใจ
แล้วก็เดี๋ยววันเสาร์ก็อาจจะกลับไปไลฟ์ TikTok แล้วอะไรอย่างงี้
ใครสนใจก็ติดต่อทางทุกช่องทางที่ชื่อคำว่า ตุ๊กติ๊กดุ๊กดิ๊กปิ๊กเมืองผีนะ
ใช่ค่ะ
ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ได้หมดเลย นะครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากแล้วก็ก่อนวางสายติ๊กดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ <laughs> เป็นห่วงเป็นห่วง
สวัสดีจ้า
ครับโอเค นะครับประมาณนี้ติ๊กขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะพี่เป้
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ